ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวนะคะพารวยนะคะจะมาสรุปโค้ง สรุป หวยรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2565นะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม งวดแอดเอาไปลงอีกช่องหนึ่งนะคะแต่ว่างวดนี้ก็จะเอามาลงช่องของเอื้อยเขียวพารวยนำนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะ งวดที่แล้วเลขเซียนแตก3ตัวนะคะ594นะคะ งวดนี้แอดมินก็เลยจะมาตามเอาตัวเลขนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่แล้วก็94นะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะ ให้ท่านผู้ชมรับชมเบิ่งนะคะตัวอย่างเนาะนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมวันที่1สิงหานะคะ เด่น9รอง4เนาะ นะคะท่านผู้ชม เลขวิ่นเพิ่นก็เข้า549โอ้ไม่ค่อยถนัดปานใดเดียวนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะในงวดวันที่1สิงหาตัวอย่างนะคะเด่น9รอง4นะคะท่านผู้ชม เพิ่นเจาะ ให้4 หา49นะคะเพิ่นเจาะ49เนาะ ออกตัวกลับนะคะท่านผู้ชมเนาะเขา94นะคะ สำหรับแนวทางงวดวันที่16นะคะ เซียนใบกับไหมาแล้วก็เลยมาสรุป เป็นช่องของเอเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็ออกก่อน เพื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะงวดนี้เซียนเพิ่นจะมั่นใจคือเก่านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเซียนเพิ่นให้มาแล้วในงวดวันที่16เพิ่นให้เด่น8รองหานะคะ ส่วนตัวเด่นของเพิ่นนะคะเพิ่นได้81นะคะ ส่วนตัวรองหาก็ หา1กับหา6นะคะส่วนเลขเด่น8186นะคะ หวยรัฐบาลนะคะ ส่วนตัวเลขในตารางของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมมี6มี8มี1มี7มี5นะคะ นี่ ตัวเลข3ตัวของเซียนเพิ่นที่ให้มานะคะท่านผู้ชม761 781 617นะคะ เลข ตัวเลขเด่นเลขวิ่งเนาะนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข ในงวด หวยรัฐบาลนะคะโค้งสุดท้ายของเซียนใบจะเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำนะคะบางเทื่อกะ แอดมินเอาไปลงช่องคนกะบ่เห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลข2ตัวเพิ่นให้มานะคะ76 78 61นะคะ นี่นะคะสำหรับชุด หวยรัฐบาลเนาะ งวดที่แล้วแตก3ตัวเนาะนะคะท่านผู้ชม วันนี้เขากะ มาเป็นแนวทางต่อนะคะสำหรับเลขเด่นของเซียนงวดนี้นะคะเด่นสุดๆของเพิ่นนะคะ แล้วก็เพิ่นกะ งวดที่แล้วเซียนเพิ่นกะ มีโชคมีลาภนะคะเนาะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้เขานะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้นะคะเดี๋ยว นี่นะคะ ชุด3ตัวเด่นสุดๆนะคะนี่เพิ่นวงกลมไว้ให้ปากกาสีแดงๆนี่นะคะท่านผู้ชม571นะคะ571 71เนาะนะคะท่านผู้ชมตอนเพิ่นก็ชอบส่วนตัวเพิ่นนำนะคะเพิ่นก็วงกลมปากกา ให้พร้อมนะคะท่านผู้ชมเนาะ571นะคะแล้วก็71เอากลับไปกลับก็ได้นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเนาะ7117นะคะเด่นสุดๆ เลขเพิ่นก็สวยอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะเลข571เพิ่นนะคะ นี่นะคะส่วนตัวเลข2ตัวล่างเพิ่นนะคะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เจาะ42เนาะนี่2ตัวล่างของเพิ่นนี่นะคะ เพิ่นเจาะ42ก็ออก14เนาะนะคะท่านผู้ชมก็บ่เข้าเลขล่างนะคะแต่ว่าก็เข้าเลขเด่นคือเก่า งวดนี้เพิ่นให้เด่น7เด่น5กับ7นะคะ งวดวันที่16นะคะเพิ่นให้เด่น5กับ7เนาะนะคะสำหรับ แนวทางของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ต่อไปผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเนาะ แคปหน้าจอเด้อนะคะท่านผู้ชม นี่ เด่น8รอง5นะคะ ส่วนตัวเลข571นี่เซียนเพิ่นให้นี่เพิ่นชื่นชอบสุดๆคือ71 571นะคะเลขเด่นเพิ่นเด่นสุดๆของงวดนี้ของงวดวันที่16นี่นะคะ ก็คือเลข571ของเพิ่นแล้วก็57 ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่บอกว่าเอ้ยตัวเลขเพิ่นหลายตัวเนาะนะคะท่านผู้ชม เขาก็ฟันไปเลยนะคะ571 17ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ก็เขาก็เอา81 56 71 61 57นะคะ1 2 3 4 5คู่ดิน นะคะส่วนสำหรับเลขตัวเลข3ตัวก็761 617นะคะ เนาะนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะชมของเอื้อยเขียว Channel แล้วก็ของเอื้อยเขียวพารวยนำเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่ โค้งสุดท้ายของเซียนใบ้นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะเป็นแนวทาง สำหรับตัวเลขหวยรัฐบาล ตะวันวันนี้เซียนเพิ่นมั่นใจที่เลข8นะคะ1 สิงหาให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำก่อน เพราะว่าอาจจะเข้าตองวดก็ได้เนาะนะคะท่านผู้ชมสำหรับ งวดนี้นะคะแอดมินก็อาจจะมาสรุปช่องของเอื้อยเขียวเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดเขียวนะคะ ทุนน้อยงบน้อยนะคะท่านผู้ชม571นะคะ ทุนน้อยงบน้อยก็571 1771นะคะ22ตัวล่างก็5775นะคะ5885นะคะ มีสองคู่เด่นเนาะนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของ เซียนใบ้เนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะสำหรับงวดวันที่16นะคะ เอานกเข้าห้อง <laughs> ขอบคุณเซียนใบ้เพิ่นนะคะท่านผู้ชมที่ให้แนวทางของเฮานะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับหวยรัฐบาลของงวดวันที่16นะคะ ก็ขอให้ตัวเลขเซียนใบ้เพิ่น เป็นตัวเลขโชคลาภของท่านผู้ชมเนาะนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แนวทางของเซียนใบ้เนาะนะคะ ทิ้งท้ายนี้ก็ขอให้ FC ที่เข้ามารับชมนะคะมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เลขเซียนใบ้เพิ่นกะ เพื่อนนี่เพิ่นก็หังมั่นใจค่ะกว่าเก่าเด้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นมั่นใจ971เอา571กับ7117ของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม บ่แน่นะคะอันนั้นก็เกิดขึ้นได้เนาะนะคะ